ข้าวจำนวนมากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในโรงสีแห่งนี้ครับได้เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวแต่เกิดการฉ้อโกงเกษตรกรชาวนาครับหลายตำบลกว่า100รายครับด้วยวิธีการไม่นำข้าวเปลือกจำนวนเกือบ 2,000 ตันที่รับจำนำจากเกษตรกรชาวนาที่เข้าร่วมในโครงการแต่ก็ลักลอบนำไปขายครับแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับชาวนา รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 20 ล้านบาทครับทำให้กลุ่มเกษตรกรชาวนาได้รับความเดือดร้อนชาวนาส่วนใหญ่ถูกฉ้อโกงจนสิ้นเนื้อประดาตัวครับจึงรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆมายื่นหนังสือต่อนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็จะรับเรื่องต่อไว้นะครับและก็เตรียมส่งต่อไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เพื่อขอความเป็นธรรมและขอรับการเยียวยาช่วยเหลือจากรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต่อไปครับ ส่วนการเยียวยาในระดับจังหวัดนะครับได้นัดกลุ่มชาวนาที่ถูกฉ้อโกงรวมถึงสถาบันการเงินของรัฐในวันอังคารที่ 9 กันยายนนี้ครับเพื่อหารือกับสถาบันการเงินให้ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำไปเป็นทุนสำหรับการทำนาเพาะปลูกข้าวในฤดูกาลถัดไปครับ